เคยแอบรักใครไหมคะ เวลาแอบรักใครสักคน มันจะมีทั้งช่วงเวลาที่เป็นสุขและทุกข์ปะปนกันไป บางคนแอบรักแป๊บๆแล้วเลิก เรียกว่า move on ได้ไว แต่บางคนแอบรักแล้วก็อกหักซ้ำๆ ไม่ยอมตัดใจจริงจัง เรียกว่า move on เป็นวงกลมอยู่นั่นแหละ เหมือนน้องวุ้นวรมนนางเอกของเรื่อง ที่หลงรักคุณอา ที่อุปการะเธอมาตั้งแต่เธออายุ สิบสาม ปี คุณอาผู้ใจแข็งอย่างยิ่งก็คือเทิดพงศ์คนสนิทของบดีสอนจากไม่เคยหยุดรัก ลูกพี่ของทอยจากลืมเลยว่าเคยมีเมีย คุณอารู้ใจเด็กในอุปการะมาตลอด แต่ก็พาตัวออกห่างมาตลอดเช่นกัน แล้วเหตุใดสองคนนี้จึงลงเอยมีลูกด้วยกันได้ คำตอบรออยู่แล้วในเรื่องค่ะ ขอให้คนแอบรักสมหวังในรัก ฉันเป็นของคุณคนเดียวเท่านั้น โดยกัลย์กวี บทนำ วรมนลืมตามองเพดานห้องสีขาวที่ไม่คุ้นตาอยู่ครู่หนึ่ง เธอกระพริบตาแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อขับไล่ความมึนงง ดวงตากลมกวาดมองไปทั่วห้องแล้วสรุปได้ว่า ที่นี่คือห้องพักคนไข้ในโรงพยาบาล แต่เธอมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร จำได้ว่ากำลังเตรียมอาหารเรียกน้ำย่อยชุดใหญ่สำหรับแขก วี ไอ พี ที่ปิดโรงแรมจัดงานสังสรรค์ มีทั้งอาหารว่างแบบไทยๆที่หากินยาก ทั้งล่าเตียง รุ่ม ม้าห่อ และเมนูฟิวชั่นอีกหลายรายการ ไม่รู้ว่าเพราะอากาศในครัวร้อนมาก หรือเพราะมัวทำงานจนเลยเวลากินอาหาร จู่ๆเธอก็เวียนหัว แต่ยังมีสติพอจะลากสังขารออกห่างจากอาหารและของอันตราย เดินเกาะผนังไปยังหมู่เก้าอี้ที่สุมกันอยู่ในห้องเล็กด้านหลังครัวที่เชื่อมกับห้องจัดเลี้ยง จำได้ว่าเหงื่อออกเยอะมาก รู้สึกมือเท้าเย็น หน้ามืดและหูดับ เดินยังไม่ทันถึง เธอก็ไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น ทรุดลงไปกองกับพื้นตรงนั้นเอง แล้วเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร อาหารที่ทำค้างไว้ล่ะ ในครัวจะโกลาหลวุ่นวายขนาดไหนเมื่อเชฟที่รับผิดชอบเมนูเรียกน้ำย่อยเป็นลมจนทำงานไม่ได้ วรมนพยายามจะลุกขึ้น แต่กลับมีแขนใหญ่มาโอบเธอไว้ให้กลับลงนอนอย่างนุ่มนวล
จะลุกไปไหน นอนไปก่อน
คุณอา เธออุทานเมื่อได้ยินเสียงคุ้นหู มาได้ยังไงคะ ดีใจแหละที่เห็นหน้าคมแบบไทยแท้ที่ยังหล่อเหลา ทั้งที่อายุเข้าสี่สิบกลางแล้ว แต่อีกใจก็หวาดหวั่นแกมเศร้าใจ อุตส่าห์หนีมาแล้วแท้ๆ เขายังตามมาทำให้เธอมีความหวังอีกทำไม
อามาตามน้องวุ้นกลับกรุงเทพ
วุ้นไม่กลับ วุ้นจะทำงาน เธอดื้อดึงกับเขาแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน
แต่น้องวุ้นเออไม่สบาย
เสียงของเทิดพงษ์ฟังลังเล
ไม่เชิงไม่สบายที่จริงก็ปกติดี
งั้นวุ้นกลับไปทำงานได้แล้วใช่ไหมคะ เธอทำท่าจะลุกขึ้นอีกครั้งทั้งที่รู้ตัวว่าแทบจะไม่มีเรี่ยวแรง
คงไม่ได้
เขาส่ายหัว ทำไมอะคะ
น้องวุ้นต้องกลับไปกับอา
คุณอาเคยบอกว่าถ้าวุ้นโตจนเรียนจบแล้ว วุ้นสามารถเลือกทางชีวิตของตัวเองได้ไงคะ
ใช่อาเคยบอกไว้แบบนั้น
งั้นวุ้นขอเลือกทำงานที่นี่สักพัก
งานที่น้องวุ้นทำมันหนักเกินไป
นี่มันงานปกตินะคะ ใครๆเขาก็ทำกัน
แต่คงไม่เหมาะสำหรับผู้หญิงที่กำลังท้อง
เธอเผยอปาก มองคนตรงหน้าด้วยดวงตาเบิกกว้าง เธอรู้คำตอบของอาการอ่อนเพลีย นอนเก่งและกินเก่งขึ้นแล้ว ยิ่งทบทวนก็นึกได้ว่าประจำเดือนไม่มาถึงสองเดือนแล้ว แต่ก็คิดว่าเพราะเครียดเรื่องย้ายที่อยู่ที่ทำงาน และเครียดเรื่องเขานั่นแหละ แล้วคุณอารู้ได้ยังไง
คุณหมอบอก
เขาตอบสั้นตามนิสัย คุณอารู้ได้ยังไงว่าวุ้นไม่สบาย เสียงเคาะประตูดังขึ้นในจังหวะนั้นแล้วเปิดออก ผู้ชายตัวล่ำเดินถือถุงข้าวของเดินเข้ามา ทั้งสองคนหันไปมองพร้อมกัน พี่สมชาย เธออุทานเมื่อเห็นหน้ายามหนุ่มที่เจอหน้ากันบ่อยๆ ยามผิวคล้ำตัวล่ำคนนี้เข้าทำงานพร้อมเธอ ขึ้นเรือเฟอร์รี่ข้ามเกาะมาเที่ยวเดียวกัน และเป็นคนหายาดมกับน้ำเย็นให้ตอนที่เธอเมาเรือ เขามักจะคอยอาสาถือข้าวของให้ เคยขี่จักรยานไปส่งเธอกลับห้องพักในวันที่เลิกงานมืดด้วย เธอจึงมักตอบแทนเขาด้วยอาหารที่ทำเองอยู่เสมอ
ได้ครบตามสั่งครับเฮีย
เขารายงานเทิดพงษ์ด้วยเสียงขึงขัง แล้วหันมาส่งยิ้มที่เธอเคยมองว่าซื่อๆให้
ดีขึ้นหรือยังครับคุณวุ้น
ทำไมไม่เรียกน้องวุ้นเหมือนเดิมคะ เธอหรี่ตามองเขา อยากได้ยินคำตอบชัดๆ ทั้งที่พอจะเดาได้แล้ว สมชายหัวเราะแหะๆ แล้วหันมองคนที่เขาเพิ่งเรียกว่าเฮียแบบเกรงๆ เขาวางถุงผลไม้ที่ถือมาไว้บนโต๊ะอาหารทรงกลม
เฮียจะให้ผมล้างให้เลยไหมครับไม่ต้องหรอกกลับไปได้เลยแล้วเก็บข้าวของให้เรียบร้อยพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เราจะกลับกันแล้วครับผม
เขาค้อมหัวให้ก่อนจะเดินออกไปจากห้อง
กลับบ้านเรานะน้องวุ้น
เขาบอกเธอด้วยเสียงนุ่มนวล มือใหญ่กุมมือเธอไว้ วุ้นไม่มีบ้าน เธอตอบเขาด้วยเสียงแง่งอนแบบที่ไม่เคยใช้มาก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอารมณ์จึงแปรปรวนขนาดนี้
อาจะโอนบ้านสวนให้เป็นชื่อวุ้นทีนี้ก็มีบ้านแล้วจะได้มีที่กว้างๆให้ตัวเล็กได้วิ่งเล่นแต่ถ้าวุ้นไม่อยากได้อาหมายถึงไม่อยากเลี้ยง
เขาบุ้ยหน้ามาที่ท้องของเธอ
อาจจะเลี้ยงเขาเอง
นี่สินะ เหตุผลที่เขามาเอาตัวเธอกลับไป สมเป็นเขาซะจริง ยึดมั่นในหลักการและมีความรับผิดชอบสูง เมื่อรู้ว่าความสัมพันธ์ในคืนนั้นมีผลพวงตามมา เขาก็พร้อมรับผิดชอบ แต่เธอไม่อยากได้แค่ความรับผิดชอบ เธออยากได้มากกว่านั้น อยากได้ในสิ่งที่เขาให้เธอไม่ได้ อารมณ์น้อยอกน้อยใจที่ไม่รู้มาจากไหนทำให้เธอโพล่งถามขึ้น คุณอาแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นลูกของคุณอา
น้องวุ้น
เทิดพงษ์ทำเสียงดุ
ทำไมพูดจาไม่น่ารักเลย ประชดอาทำไม นี่ถ้ายังเป็นเด็กๆนะ อาจจะตีด้วยก้านมะยม
คุณอาไม่เคยตีวุ้นสักหน่อย เธอเถียงเสียงเบา
วุ้นเป็นเด็กดีมีเหตุผล อาถึงไม่เคยตีไง แต่ถ้ายังพูดจาประชดประชันแบบนี้ อาจจะต้องโดนกันบ้าง
เสียงเขาดุหน้าก็ขรึมแต่รู้จักกันมานานเป็นสิบปีเธอแอบเห็นมุมปากเขายกยิ้ม และดวงตาของเขาที่มองมามีแววแสนแปลกแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันทำให้เธอร้อนๆหนาวๆยังบอกไม่ถูกเธอควรจะกลับไปกับเขาไหม เทิดพงษ์ไม่ปล่อยให้เธอลังเลใดๆทั้งสิ้น หลังจากเธอนอนในโรงพยาบาลหนึ่งคืนเขาก็พาเธอกลับมาที่โรงแรมเพื่อเก็บข้าวของในห้องพัก เขายังจัดการยกเลิกสัญญาการทำงานที่เหลืออีกเดือนครึ่งของเธอโดยหาเชฟคนใหม่มาทำหน้าที่แทนเฮียโม่งมาได้ยังไงแล้วใครดูร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเธอถามหนุ่มวัยปลายยี่สิบที่ยืนทำหน้านิ่งแต่ดวงตามีแววซุกซนแกมสอดรู้สอดเห็น เฮียโม่งเป็นทายาทร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีถึงห้าสาขา และเธอมักเจอเขาดูแลร้านที่คลองห้าปทุมธานีใกล้บ้านเทิดพงษ์เป็นประจำเขายังเป็นเพื่อนกับรุ่นพี่ที่เธอสนิทสนมมาตั้งแต่เด็กด้วย
ก็เห็นแก่คุณพ่อ เอ้ย คุณอาหรอกนะ ถึงได้ยอมทิ้งธุรกิจพันล้านของแม่มาทำงานแทนน้องวุ้น
ขอให้พวกเขาโชคดีเธอหันไปพูดพึมพำกับอาคารโรงแรม จริงๆเธอไม่ห่วงเรื่องฝีมือหรอกเพราะเท่าที่รู้เฮียโม่งเคยหนีแม่ไปอยู่ต่างประเทศและไปทำงานเป็นพ่อครัวร้านอาหารเคยเข้าประกวดสุดยอดเชฟในรายการดังรายการหนึ่งด้วยซ้ำไป แต่ห่วงความติสเอาแน่เอานอนไม่ได้และความกวนประสาทของอีกฝ่ายต่างหาก ไม่รู้ว่าจะทำให้ครัวที่นี่ปั่นป่วนขนาดไหน
รับรองหน้าเฮียจะทำสุดฝีมือเลย น้องวุ้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วง กลับไปกับคุณอาเถอะ อีกเดือนครึ่งเจอกัน
เขาขยิบตาให้ เธอพยักหน้าให้เขาก่อนจะถูกเทิดพงษ์พาไปขึ้นรถตู้สีดำคันหรูที่ไม่รู้โผล่มาจากไหน สมชายนั่งประจำที่คนขับส่วนคนนั่งข้างๆนั้นทำเอาเธอตกตะลึงหันขวับไปมองเทิดพงษ์ หวัดดีค่ะน้องวุ้น ผู้หญิงที่ใส่เชิ้ตขาวหันมาส่งยิ้มให้ สวัสดีค่ะพี่ชบาเธอกัดฟันทักตอบแม่บ้านวัยต้นสามสิบที่แสนจะเป็นมิตรคนที่เคยช่วยเธอจากแขกที่เมาแล้วมาลวนลามคนที่คอยกันท่าผู้จัดการห้องอาหารชีกอไม่ให้ยุ่งกับเธอ ยังมีใครอีกไหมคะคุณอาพามาแนะนำทีเดียวเลยก็ได้นะคะ
หมดแล้ว
เทิดพงษ์ตอบเสียงนุ่มเมื่อเขาพยักหน้าให้สมชายจึงขับรถออกจากโรงแรมอย่างนุ่มนวลเพื่อไปขึ้นเรือเฟอร์รี่ เมื่อข้ามกลับมาถึงแผ่นดินใหญ่เธอแปลกใจที่รถขับเข้าไปจอดที่สนามบินมารับใครเหรอคะเธอถามหัวหน้าคณะ
เปลี่ยนแผนนิดหน่อยเราจะบินกลับ
ไปแค่กรุงเทพนั่งรถสี่ห้าชั่วโมงก็ถึงแล้ว
แต่นั่งเครื่องแค่ชั่วโมงเดียวไปกันเถอะ
แล้วเธอเลือกอะไรได้ไหม หวนจะกลับบ้านวรมนยืนยันหนักแน่นไม่ยอมลงจากรถตู้อีกคันที่ไปรับมาจากสนามบินและตอนนี้มาจอดอยู่ที่คอนโดมิเนียมของเทิดพงษ์
นี่ก็บ้าน อยู่ชั่วคราวก่อนรออะไรอะไรเข้าที่แล้วค่อยย้าย
วุ้นไม่อยู่ที่นี่ เธอบอกเขาด้วยเสียงที่เริ่มสั่นพร่าน้ำตาใกล้จะหยดใครจะอยากอยู่ที่เดียวกับแฟนของคนที่ตัวเองแอบรัก ทำไมเทิดพงษ์ถึงใจร้ายแบบนี้ เธอโล่งใจแทบตายที่เขาเลิกคบหากับครูโบ ครูสมัยมัธยมของเธอไปแล้วหลังเธอเรียนจบจากโรงเรียนประจำแห่งนั้นได้หนึ่งปี แต่ต้องมาเจอว่าเขาคบหาสนิทสนมกับผู้หญิงอีกคนที่สวยเก่งและรวยกว่าคนก่อนหน้า เธอจะทนมองเขากับแม่ม่ายสาวนักธุรกิจคนสวยต่อไปได้ยังไง ไม่รักกันก็ควรจะปล่อยเธอไปตามทาง เธอกัดฟันแน่นกลั้นน้ำตาให้มันไหลย้อนกลับเข้าไป ไม่อยากร้องไห้งอแงเป็นเด็กให้เขาเห็น
น้องวุ้น
เขาเรียกด้วยเสียงนุ่มที่เคยสะกดเธอได้เสมอ
ไม่ดื้อกับอาได้ไหม
เธอเกลียดตัวเองที่ไม่เคยหนีพ้นมนต์สะกดนี้ได้เลย ทั้งเสียงนุ่มทั้งประโยคที่นานๆเขาจะใช้กับเธอสักทีและยังดวงตาสีสนิมนั่นอีก สุดท้ายเธอก็เดินตามเขาขึ้นไปบนตึกนั่นจนได้ ห้องพักของเทิดพงษ์มีขนาดกว้างพอสมควรสำหรับการอยู่คนเดียว แบ่งห้องนอนห้องครัวเป็นสัดส่วนมีระเบียงกว้างพอใช้ได้ เธอเคยมาที่นี่หนหนึ่งเมื่อนานมาแล้วแต่ยังจดจำทุกอย่างได้ดี ลึกๆเธอเชื่อว่าเพราะเหตุการณ์วันนั้นที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ กลายเป็นจุดเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเธอและเขา
เหนื่อยไหม อยากนอนพักหรือเปล่า
เจ้าของห้องถามเมื่อเธอทรุดตัวลงนั่งบนโซฟา วุ้นต้องอยู่ที่นี่นานไหมคะ ถ้าคุณอาต้องทำงาน วุ้นกลับบ้านเองได้นะคะ เธอถามกลับไปอีกเรื่อง เขาลดตัวลงนั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเธอ
อยู่ที่นี่ก่อนนะน้องวุ้น ช่วงนี้มีอบรมเด็กใหม่ มีดีลกับบริษัทต่างชาติที่มาจัดอีเวนท์ที่เมืองไทย แถมมีข่าววงในว่าที่นิคมของวงพิมานที่ระยอง มีคนเตรียมก่อเรื่อง อาเลยค่อนข้างยุ่ง
แบบนี้ยิ่งต้องให้วุ้นกลับบ้าน จะได้ไม่เป็นภาระคุณอา เธอพยายามปะเหลาะ
อาไม่เคยเห็นวุ้นเป็นภาระ
เขายืนยันหนักแน่น ถ้าเป็นเมื่อก่อนเธอคงเชื่อหมดใจ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ที่สถานะระหว่างเธอและเขาเปลี่ยนไป จากผู้ปกครองกับเด็กในอุปการะ จะต้องเปลี่ยนเป็นพ่อและแม่ของลูกโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ
น้องวุ้นคะ
เขาเรียกเธอเหมือนที่เคยเรียกตอนเธอยังเด็ก
อาอยากให้น้องวุ้นอยู่ที่นี่ อาจะสบายใจมากที่ได้เห็นน้องวุ้นอยู่ใกล้ๆ อยู่ในที่ที่ปลอดภัย ทำให้อาได้ไหมเด็กดี
เธออยากจะเกลียดเขาที่ใช้วิธีนี้กับเธอ วิธีที่รู้ว่าเธอจะพ่ายแพ้ และยอมตามใจเขาทุกอย่าง เจ้าของห้องออกไปทำงานแล้ว หลังจากจัดการสั่งอาหารชุดใหญ่มาตุนไว้ให้ แถมยังสั่งกำชับให้เธอนอนพักให้มากๆ ไม่ให้ลุกขึ้นมาทำงานอะไรทั้งสิ้น
ตอนเย็นวันเว้นวัน แม่บ้านจากบริษัทจะเข้ามาทำงานบ้านให้ เขามีลูกหลายคน อยากหางานพิเศษเพิ่ม น้องวุ้นให้เขาทำงานเถอะ
บางทีเธออยากจะเกลียดที่เขารู้ทันไปหมด รู้ว่าพูดแบบนี้แล้ว เธอจะไม่ปฏิเสธแม่บ้านที่ถูกส่งมาช่วย แต่ก็เพราะเขาเป็นคนแบบนี้ เป็นคนที่รู้จักเธอดีที่สุด เธอเลยไม่อาจตัดใจจากเขาได้สักที รักมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น รักมาตลอดจนถึงตอนนี้ เพราะเขาเป็นหลักอันมั่นคงแข็งแรง ในวันที่มรสุมชีวิตพัดกระหน่ำ และเธอไม่เหลือใครเลยในชีวิต